แบบโบจีซีซั่นสอง
交代ね。会いたかった。
ไอ้ติ๊กกับตา
遊ぼうぜ。自信ある？当たり前でしょ。油断したね。残念だ。
อ๋อขอบตกขอบตกใช่ผมก็ว่าอยู่แปลกๆขอบตกจริงอะ แม่งดูย้อน อ่า
次、分かってる。
เรียบร้อย
さすがはこのわらわが直々に選んだもの。よくやった。
เดี๋ยว
次、分かってる。
เดี๋ยวอย่าเพิ่งยูรีตอนนี้
どうやらわらわたちのことを妬んでいる輩がおるようじゃの。
ไม่มีเลยเนี่ย อันนี้อันนี้สงสัยปิงขึ้นนะ
交代ね。会いたかった。
อ่ะ ต้อง
油断したね。
ใช่
残念だわ。自信ある？当たり前でしょ。
มีคนนะ เซตตี้เซรีนนะ
どうやって捨てようかな。涼しいし。
อือฮึ อุ้ย
よくしないで。
อุ้ย ยาอาดา What the heck this is อ้าวหลับไปโดนอาเสร็จดี
当たり前。持ってきた。そう会いたかった。
自信ある。
เชีย เยี่ยมันเอาเรื่องว่ะคนนี้อาณา สมแล้วที่เป็นตัวละคร ประเภทกำหมัดไปซัดหน้าพ่ออะ
じゃダメだって。じゃダメだって。
เรื่องของเต็มแล้วอะ
油断したね。
เรื่องของเต็มแล้วอะ
残念だわ。
ดีสองนะ ของจะเต็มแล้วอะ เต็มแล้วด้วยแหละ อันนี้โดนหลังนะ เดอะเฟิร์สตาย โอ้โห
ダメだって。本気くだらんな。あ、慌てるでない。
เรียบร้อย โดนนะนั่นเลเวทิน
すべてはこのわらわの予想通りじゃ。 <laughs> よくやった。今のは満足したぞ。 <laughs> よくやった。
อ่ะ
今のは満足したぞ。 <laughs> よくやった。今のは満足したぞ。欲張りじゃの。ま、思う存分楽しむがよい。
เรวทีมันก็เผาแรงนะแต่ว่า
少し休んでから再開しますね。心配ご無用。
อันนี้ไม่รู้นะ ไม่รู้นะนะ ถ้าโอ้ยโชคดีนะ อันนี้โชคดีนะ อ้าวอ้าวอ้าว ต้นไม้มหัศจรรย์ ต้นไม้มหัศจรรย์ยังไง อติ โดดโดดเก็บ ไม่โดน รีโอตาย อ่ะเติร์ดปาร์ตี้มา อ่ะแฟต ช่วงเหมือนฟ้าคุณอยู่ให้ดี
ここに会いたかった。
นะอันนี้ไม่เคมศพ อันนี้ยังสู้อยู่ เฮ้ย มันเดือดฟาด เดบิวุนวอล์กเมื่อกี้ เฮียบัก เบิร์ดไม่ตาย
いいです
เชี่ยอะไรครับเนี่ย
やめちゃダメだって。
เชียร์ไม่เกรงกลัวเขาเลย
こんなことしている場合じゃ。
どうやら、わらわたちのことを妬んでいる輩がおるようじゃの。
อ้าว อ้าว เรียบร้อย
一緒に遊ぼうぜ。
เฮ้ย
すぐ終わりますから。
อ้าว ตายแล้วตายแล้ว
次、わかった。
飲み込みきれいになりますよ。
お、レディ
ผมย้อน replay หน่อย ให้มันไม่หาย bug
どうせなら綺麗な方がいいでしょう。
เออ เออนั่นแหละมันจะไม่ต้องหาย bug เนี่ยมันได้ดู
心配ご無用、
อะไรตลกตลกเนี่ย
すぐ片付けます。
次、
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
すぐに綺麗になりますよ。
เราเพื่อนเองไปไหน ฮะ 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 มันเกิดอะไรขึ้น คืออะไร เชี่ย เชี่ยอะไรเนี่ย What What the heck is this อันนี้ไหนซิลใครเองอะซิลใครเบอร์สองอะ เชี่ยอะไรเนี่ยโยนเกมเหรอ คืออะไรอ่ะ อ่ะฮะ
さあ、その血を見せてください。
โอ้เนี่ยคุณได้คน นี่ฮะ ไฮไลท์หลักของเรานะวันวันนี้ อะไรวะเนี่ย ผมผมอยากรู้แต่ต้นอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น อ่ะ
よくやった。さすがわらわの眷属。
อ่ะ
早く終わらせましょう。
อ่ะก็รวมกลุ่มมันนี่
下がって。
เชี่ยเขาเอามาว่ะคุณ ดูดิ เชี่ยเขาเอามาว่ะ เอาอะไรนี่มัน อันนี้อะไรเนี่ยเทพไม่รวมกลุ่มอ่ะ
無駄な抵抗。さあ、その血を見せてください。
อ่ะ ติดตามติดชีวิตโกอิจิฮะ เชี่ยมันเอามาจริงของคุณ มันเอาฟ้าแดงมาเออ เชี่ยแล้วเพื่อนมึงไม่มึงไม่ตามมานะแม่งมานั่งฟังของมันเองอ่ะ ผมอยากรู้มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมพี่แกถึงเล่นคนเดียว
早く終わらせましょう。
เอโดฟินขึ้น อ๋อเหรอเอาเอโดฟินมาเหรอ ผมไม่ได้มองอ่ะ เชีย เชียอะไรครับเนี่ย อ๋อเราก็มาเดินมาเจอนะ
心配ご無用。
無駄な抵抗。その血を見せてください。
心配ご無用。すぐ片付けます。
คือถ้าอยากทำอาหารก็เล่นซิลไคก็ได้นะ
すぐ終わりますから。
คือถ้าอยากทำอาหารก็เล่นซิลไคก็ได้นะ โอ้โหเกมนี้
見くびるな。
เชียอะไรครับเนี่ยเกมนี้ ดูเว้ยสองคนนี้เขาตั้งใจเล่นเว้ย เดี๋ยวนะ นี่เขาเล่นอย่างนี้กันเหรอ เขาเล่นสไตเดอร์เหรอ วับวับโฮเทล อ่ะ
早く終わらせましょう。
อ่ะเพื่อนวับตาม
この
早く終わらせましょう。
อ่ะ
無駄な抵抗。さあ、その血を見せてください。
สเต็ปพี่แกก็ได้อยู่นะ
禁止。
วิลเลจพี่แกแหละ
くだらんの。
เอาแค่เช็คเช็คตั้งแต่วิลเลจนะ เชี่ยมัน อ่ะบอลไปฟรีคนเดียวไม่ใช่บอลไปฟรี บอลไปเอาทางคนเดียวไอ้เชี่ยแล้วเพื่อนบอก แล้วเพื่อนก็วาร์ปตามเลย โอ้โห อ่าฮะหน้าช็อตนี้ได้เลยหน้าช็อตนี้ได้เลยแบบผิดใจกัน แปลกๆนะ มันแปลกๆนะ อ่ะ เอา ไอ้เชี่ย ไอ้สัส โอ้โห อะไรครับเนี่ย
父親の庭を。
โอ้โหผมเป็นเพื่อนผมผมอยู่ที่นี้ผมปวดหัวอะผมพูดดิ เชี่ยเรามีซิลใครนัมเบอร์สองมา ผมเอาปั๊ม quest เชี่ย เหี้ยคอนเทนต์อีกแล้วเหรอ โอ้ยเกมนี้แม่งโอ้เจ้าของ replay นี้ไม่ต้องดูล่ะนี่เราตามติดชีวิตคุณพี่คนนี้เด้อ
方がいい。逃げるつもりなのか。
หาอะไรหาเพชรใช้อ๋อ อ่าฮะ ไอ้เชี่ยแล้วพี่แกไม่ก็วับพี่แล้วเพื่อนก็วับตาม
下がって。
動かないでください。
どこを見ているんですか。来ないでください。
และไอ้ช็อตที่มัน warp มาคนเดียวนี่คืออะไร นี่ผมรอดูอยู่เนี่ย ช็อตที่มัน warp มาคนเดียวเนี่ยเล่นไหนอะ อ่ะฮะ นี่เว้ยต้องให้ ต้องให้คุณอีซีเดียดูเว้ย ต้องให้คุณอีซีเดียดูเกมเนี่ย ผมยังไม่ทำขนาดนี้เลยโอ้คุณดูดิเหี้ยซิวใคร เชี่ย เพื่อนแม่งบอก มึงเลิกทำเลยละ เชี่ยแล้ววะเนี่ยคุณคุณดูดิ เป็นไงคุณอีซีเดียเห็น ลองเล่นดูไหม เชี่ยปักไม่ไม่โคตรปั่นเลย โอ้ผมว่าต้องเอาเกมเนี่ยให้คุณโดดูเล่าแบบเนี่ยโซจิอะไรอย่างงี้เนี่ยคือวิธีเล่นโซจิถูกต้อง
来ない。
早く終わらせ
เฮียอันติค่าคุณ โซจิโดนมา ไม่นะ
ほう、
ไม่อะ
禁止区域。
มันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้น
くだらんの。
ไม่ขึ้น
来ない。
มันไม่ขึ้นน้ำโดนเอ้ยมันไม่ใช่รูนเขียวดิมันใช้รูนแดง มันใช้รูนแดงรูนฟ้าไม่ขึ้น เนี่ย
その気を見せて。
どこを見ているんですか？
その血を見せてください。
เชี่ย เชี่ยกูส่งโปรไฟล์มันไปเขาดูได้ไหม
おお、
ส่งโปรไฟล์ไป
禁止区域。
ให้ผมดูได้ไหมที่ผมอยากรู้อ่ะ
くだらんの。
พี่แกเล่นอย่างนี้ทุกรอบอ่ะ
あ、慌てるでない。すべてはこのわらわの予想通りじゃ。
無駄な抵抗。
อ่ะฝีมือพี่แกใช้ได้อยู่นะเรื่อง combo นะเรื่อง combo นี่คือใช้ได้นะแต่พี่ครับตังค์พี่มีตั้งห้าร้อยพี่ เฮีย
その血を見せてください。無駄な抵抗。
痛いですよ。
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว replay บางแก เอา replay บางแกเฮีย
さあ、その血を見せてください。
อ่ะ
無駄な抵抗。早く終わらせましょう。
よくやった。さすがわらわの眷属。
さあ、その血を見せてください。
ほう、禁止区域。
อือฮึ
くだらんの。
อันนี้จบอันนี้มันตายแล้ว อันนี้มันตายเพราะปามีดไปแล้วอะ
一緒に遊ぼうぜ。
เรียบร้อย เพื่อนบอก เพื่อนไม่บอกอะไรของมันวะ
見くびるな。
แล้วมึงก็ใจดีชุบมันด้วยนะ โอเค ซื้อซื้อของทิ้งแล้วแล้วก็ใช้ตังค์มันชุบ โอเค เชี่ยคุณไปสรรหาเกมนี้มาได้ไงวะเนี่ยคุณอะไร คุณอะไรบอกกูไม่รู้เรื่องเฮียอะไรเลยเจ้าของ replay เนี่ย
インペラリストを見くびるな。
เชี่ย เชี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยคอนเทนต์แบบคอนเทนต์จัดมาเนี่ย มึงซื้อของมาก็ได้พี่
おお、禁止区域。
種族の
くだらんの。
は重いものです。
どこを見ているんですか？
ไม่รู้อะ ไม่รู้อะแต่แอนแต่แอนเดนามันได้เลื่อนไปแล้วอะ อ่าเอามาดูเพื่อนกัน
泳げるのか。
อ่าอ่าเรามาดูเพื่อนกันเพื่อนทำไง เพื่อนไปไล่เฮ็ด แบบ
が最高だ。次。
ไล่ออก ตาย
よくやった。さすがわらわの眷属。
เรียบร้อย ผมไม่รู้
父親の荷は重いものです。
แป๊บนึงนะ หาทองสิบช่องอะคุณคุณก็ดูแล้วกัน เฮ้ยมันซื้อของแล้วว่าคุณ เชี่ยมันซื้อเลือดด้วย เชี่ยมันซื้อของแล้ว
おお。
その血を見せてください。
อ่ะ
何でもいいから。
ย้อนกลับไปสิบวินาทีเดียว
あります。
อ่ะโดนเปิด
あ
โดนทอน
なたの変装を見て
ช่วยไม่ได้
信じられます。
เซรินเซรินฟรี
気をつけてください。この。もう、
เรียบร้อย
あっちだよ。忘れてますよ。
心配ご無用。すぐ片付けます。すぐ終わりますから。心配ご無用。すぐ片付けます。
どうやら、わらわたちのことを妬んでいる輩がおるようじゃの。
วันแรกโดนเบิร์ด อ่ะ ย้อนกลับไปดู มันเกิดอะไรขึ้น อ่ะฮะ อันนี้เดินมานะ โหยูกิยังจนอ่ะ
こちらです。
โหที่นี่คือจนมากเลย
どうやら、わらわたちのことを妬んでいる輩がおるよう。
夢を見る時間です。持ってきた
อ่า
見たことあります。
จะโดนเติร์ด
お腹すいた。
อืมอันนี้เรามานะ ตี้เราในแข็งแกร่งเนี่ย
遊び足りないじゃない。
อีเลเวนลูคีไปแล้ว
集中してください。
で、出番よ。
ตัวพิวนะ
どうやら
อ้าว
わらわたちのことを妬んでいる輩がおるようじゃの。
อ้าว
離れてくれたまえ。
โอ้
交代。ネズミどもがよくも逃げよったの。
อ่ะแต่มีคนหนีไปแล้วดิ มีคนหนีไปแล้วดิ หนีได้อยู่แล้ว อืมมา ทีเดียวนะ
離れた
เล่นในโซนก็ได้นะ
いいですよ。あなたの変装を見せ。
โอ้โหเซรีน
本当はどうしようかな。
เซรีนฟรี
いいですよ。
เรียบร้อย
捕まえた。あなたは怒らせないで守ってくれるの？よくやった。さすがわらわの眷属。うーむ。神祖のための捧げ物がまた一つ増えたの。
เออเซรีนทำดี
神祖に立ち向かったらどうなるのか。あの者たちに思い知らせてやるのじゃ。お主だけで十分だろう。マロワは少し眠ってくるとしよう。よくやった。さすがわらわの眷属。夢を見る。
気をつけてくださいね。
เรียบร้อย
お主なら十分できるぞ。
ไม่ออกนะ
早く行くのじゃ。さすがはこのわらわが直々に選んだもの。よくやった。 <laughs> やっと最後の仕上げじゃの。
เดี๋ยวนะ
準備は良いか？
เดี๋ยวนะ
お腹すいたな。
เชีย
勢いで遊ぼうぜ。よくやった。さすがわらわの眷属。
อะไรครับเนี่ย
僕の足跡が価値のある遺産になることを祈ろう。
คือเอาตัวเองไปล่อแล้วก็วาง skill ลงพื้นอ่ะเพราะไงฝั่งนู้นมันเจอ mage มันก็ต้องไอ้นั่นอ่ะโดนหาลุกไม่เล่นไม่ได้โดนร้อนโดนล็อกขาเรียกแต่คอนเทนต์ไม่ตกที่เดวิมารีนดิคอนเทนต์ไม่เป็นซอยจีเลยคุณ